คอยนั่งคอยแล้วครับมาดูครับคู่ที่สองต่อยครับจะต่อยให้เป็นตัวอย่างให้ดูครับว่าต้องต่อยแบบนี้ <laughs> เอาละเฮียล่ะ <laughs> มาบอกว่าฝ่ายน้ำเงินบอกว่าทรงผมนี่มาทรมานใจเหลือเกินครับ เทวาน้อยนี่ฝ่ายแดงไผ่สีทองนี่รัวหมัดรัวแข้งแล้วปังเข้าไปมาแล้วว่ายน้ำผ่านของจันทบุรีแล้วโอ้โห ครับที่อยู่พื้นที่อยู่ภายนอกครับซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ดูไปได้แล้วครับคู่แรกเพิ่งยกไปได้คู่เดียวนี่คู่ที่สองครับ120 บาทไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขาวจะกลายเป็นผมดำไอ้ผมดำจะกลายเป็นผมขาวโอ้โห ปังเข้ามาแลกคนละทีสวนกันไปสวนกันมา สวนเงาะกับสวนทุเรียนเอาละครับมาโอ้โหก็ไปที่ทองงามจะเตะไม่เตะโอ้โหโดนแข้งซ้ายของไอ้ผมสีทองไปแล้วทีหนึ่งมาหน้ากากสีทองก็ราคาดีครับโอ้โหวางแข้งมาแล้วก็มากอดกันที่มุมกรรมการเอาแย่ กรรมการบอกว่าอากาศร้อนครับอย่าไปกอดกันนานเดี๋ยวเป็นลม โอ้โหเตะค่อยๆข้ามหัวไปแล้ว เอาครับไผ่สีทองเดินเข้าหาแล้วครับทั้งคู่สบโอ้โหอยู่ๆมีเข่ามาเสริมยาเหล็กให้ทีนึงเสียงดังตึ๊กโอ้โหได้ยินออกไปถึง ได้ยินถึงวิวเพชรโกศลกับเจเจเพชรโกศลครับพ่อของน้องวิวเพชรโกศลเอาแย่ ครับกรรมการครับท่านอาจารย์ สายดองแสนตาครับมาสับมือบอกชกโอ้โหมาก็เป็นระยะมาจากปลาหลวงดูครับไอ้ผมทองมาไอ้ผมทองครับยังไอ้โกกิคาเบดาครับนักมวยญี่ปุ่นนี่อย่างกับโกกิคาเบดาครับที่ วิวเพชรโกศลนี่เคยไปอยู่ค่ายมาแล้วกินปลาดิบมาแล้วเอาแย่ โอ้โหเอาครับมาดูกันต่อครับสวมหมวกกันน็อกเดินเข้าหาครับเทวาน้อยศิษย์ยอดทนง กับเทวาน้อยครับเอาหมดโย มาชมยกที่สองครับยกแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงไหมแม่ของเพชรธนากรสอสุภัทโทโอ้โห แม่ไม่รู้ว่าคืนนี้ผ่าน200 เข็มมาหรือเปล่าครับวัดขานุสอสุภัทโทโอ้โห เอาละครับต่างฝ่ายต่างกอดแล้ว เอาแย่ ครับมาดูกันต่อครับสวมหมวกกันน็อกเข้าหาแล้วครับเทวาน้อยมาเปิดหน้าท้าดวล กับเปิดหน้าท้าดวลครับถีบซ้ายไปทีนึงโอ้โหจุกครับมาทิ้งตัวเลยครับโอ้โห แพ้สนามครับแพ้สนามแพ้สนามครับ แพ้สนามครับ ดูอาการเลยครับแพ้สนามครับมารู้สึกว่าถีบเข้า ตรงกับจังหวะหายใจเข้าพอดีครับ โดนจุดโฟกัสพอดีครับจบกับชูมือให้น้ำเงินครับ เทวาน้อยศิษย์ยอดทนงชนะน็อกยกที่สองครับ
เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงครับพอผมบอกว่า